โอ้เขาไกลบ่ได้เด้อเขาขายอันนั้น
น้ำท่วมนาครับผมจะจัดให้นอก
ได้เริ่มแล้วครับ
ยายเข้าไปไหนบ่ได้เขาขายอันนี้ติด
ตากับเป็นปัญหานะครับ ได้มาหลายแก้วแล้วเจ้านี่เหนื่อยไม่กล้าขึ้นนะเดี๋ยวนี้
ครับ เป็นการแสดงน้ำท่วมน้ำท่วมนา
กล้าลงนะครับ เอายาวไปครับรอบต่อไปนะครับเนอะหมอมาจากนะครับป่าเต้นอีกแล้วครับป่าเต้นนะครับจากเชียงคำครับประมาณสองรอบครับตามด้วยครับปลัดเอสนะครับอบตแม่สุขครับปลัดเอสอบตแม่สุขครับหนึ่งรอบครับ
ครับผม ผมอยู่ใกล้กันมาได้
ตามด้วยครับ ปลัดยศนะปลัดยศครับอบตป่าซางนะครับดอกคำ
ครับผมบรัก
อ๋อ
ใต้
ยศนะครับ
ครับ
คนเต็มเวทีแอด
อบตป่าซางดอกคำใต้ครับประมาณหนึ่งรอบครับเนอะ
ครับผมโอ้มาไก่
คนเต็มเวทีแอด
ตามมาด้วยครับไอ้หนุ่มครับหมู่ที่แปดตำบลแม่สุกเนอะ
เนาะ
ปะโร
ไอ้หนุ่มหมู่ที่แปดตำบลแม่สุกหนึ่งรอบครับอีกท่านหนึ่งครับ
ครับผม
ไม่มีสาวลำวงกันหรอ
ครับ
คุณสมพิษคุณนำภัยครับอุทยานแห่งชาติดอยหลวง
เออพุ่นเนอะ บ่หันสาวลำวงเลยไหนพุ่นไหน
ครับผม
ออกมาอีกหนึ่งรอบครับ
ครับช่วงนี้กี่
ไปถ่ายไปทางพุ่นนะมันติด
ตีเพลง
ติดเบียร์เขา
นะสี่ผลงานเพลงขอบคุณมากครับ อ่ะจากนั้นจากครับขอครับผม น้ำท่วมต้มเนาะ
น้ำท่วมนา
เขาไปจะได้ขึ้นสาวลำวงนะไปขึ้นเต้นต่างหาก
ระวงสักรอบแล้วกันนะ
รวมนาไอจึงนำตา ไหล นองหวังสิแต่ง กับน้องเดือนสิบสองสัญญาว่าไว้ ขายเข้า แล้วจะมาสู่ของสาววายถ้าเก็บเกี่ยวเข้านาเมื่อใด อายจะไปจัด
คนดักล่ำบ่หันนะนี่บ่หันสาว
เห็นน้ำท่วมนา ขอเปลี่ยนสัญญา กับคนดี อายขอเปลี่ยนทันดี ย้อนบ่มีละเงินทองดังว่า
หวยก็มาถูก
เข้านี่พุ่นน่ะ
วันจะขายนา
ยายเขาคนเท่า
จึงต้องเศร้า
คนเท่าเต้น
ย้อนน้ำท่วมนา ขอเลื่อนละเอาไว้ปีหน้า
ลำวงลำวงงานวัดงานวัด
อายจะมาสู่ขอ
พะเยาพะเยา บ่หันสาวลำวงเลยบ่ดอก มีแต่คนขึ้น
น้ำใจล้น
สาวลำวงบ่หัน
ไหลล้นขึ้นทั่วทุ่งนา
มีแต่มาเขียแจ้ก้นไหล
ไหลลง ไหลทั่วมาดงดอน นาทุ่งนาข้าวบักเต้าหำงามของอายแน่นอน
สาวเก้าคนละอย่างเดียว
นาอายน้ำท่วมมาทุกดอน
มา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 แอล
งามอ่อน จงได้ ใจ
เห็นน้ำท่วมนา ก็เพียงสัญญา ที่ได้บอกขอน้องคอยรอ จะไปขอน้องนางปีใหม่
ของปีใหม่ก็เนาะ
ปีนี้ผิดหวังแต่ก็ยังมีหน้าต่อไป
งวดหน้าว่าใหม่
น้ำแข็งบ่ท่วมดังใจ อายจะไปสู่ขอ แน่นอน มันโยนได้ยังบ่ได้
รำคาญไผ่เจ้า มาแอวงานกับพอลำวงอะเนาะ
น้ำฝนละโตกนำมันมันนำมันนำมันนำน้ำกันไหลละละ ไหลล้นขึ้นทั่วลงนา
ขอบคุณ
ไปพอมวยกันเนี่ย
ไหลท่วมป่าละท่วมแถวพี่น้อง
หักดึงหน่อยเร็ว ขอบคุณงานงานครับผม
นาทุ่งนาทางเข้างามงามของตายและแน่นอน นาอายน้ำท่วมมาทุกบ่อน อ่อนจำได้
ยำมวยดีกว่า
ใจ
เห็นน้ำท่วมนา
ไปดูมวยแล้วเด้อ
ก็เปลี่ยนสัญญา
ลำวงคนมันนักแล้ว
ที่ได้บอกขอ
โอเคโอเค
ให้น้องคอยรอ จะไม่ขอน้องนางปีใหม่
อีกที่ว่าอะไร
อปีนี้ผิดหวังแต่ก็ยังมีหน้า ต่อไป น้ำแห่งบ่ท่วมดังใจ อายจะไปสู่ขอน้อ
ตะเบีย
ง
ลูกจิ้นลูกจิ้นกินลูกจิ้นก็
ครับ
น้ำ
ขอจัดนะครับจังหวะเยอะ
ดูมวยดีกว่า
รับเปลี่ยนหมดเลย
ดูมวย
เรา
ดูมวยกับหันต้องงอนคน เข้าไปทางไหนอะเนี่ย
ไปได้น่ะ เออไปเดียว
โอ้เขาไปกันดูตา ไล่สด เอออยู่นี่หันทีดินี่
ห้ายก ห้ายก เสียปั๊บไปแล้วเสียตังค์แล้ว เสียเชียงรายเขา เสียปั๊บเสียปั๊บ เดี๋ยวไปเลิก
เข้าไปไหนมาเนี่ย
ข้างหลังนู่นเพชรดอยหอกอะไรนั่น บอกชื่อ
ดูมวยดูมวยมวยละอ่อนมวยน้อย
อะไรจากไหน มวยคู่นี้ดูเดือดทุกคู่เพราะฉะนั้นต้องเอาเดือดสุดห้าดาวรางวัลคู่มือที่หนึ่งของคือวันเกียรติยศครูระเบียบบ้านตะบนสุขและ ครูผากิจเจริญโอ้โหให้มา ตามต่อครับท่านผู้ชมครับยกที่สามครับแรงยอดวีระปอไหมสงเมืองเชียงรายกับคุณต้องนภาสอเกี่ยวกันงาวลำปาง ยกที่สาม ยกนี้เห็นอะไรกระโดดแทงตี ยอดวีระยอดนภา ปิดอยู่ด้านนอกมีเถียงมีโตนี่คือวงในของมวยไทย ดูรอบบ้างใครเตะเอา ใครต่อยเอาบวกแล้วท่านผู้ชมคิดลบไม่มี หัวใจ ต้องพลิกบวกมวยไทยบวกไว้ดีแทงอะไร ไปได้ลุกไปได้จิ้มหมัดจิ้มหมัดโอ้โยนเอาคือแข้งครึ่งเข่ากระโดดถีบยอดวีระยอดวีระล็อกแล้วตีตีคืนรองนภา โอ้โห ไม่รู้มันจะโกรธที่ไหนมาแต่นี่คือวัดแม่สุขวัดแม่สุขแตกแล้วพวกเราโอ้โห ตีตีเด้งเถียงคืนตี ต่างคนต่างโดนเอาเด็บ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 เอาเด็บเสียบแล้วตีเสียบเอาโอ้โหท่านผู้ชมแม่สุขวัดแม่สุขเอาขอฉัน ขอทำ เดือดแล้วคืนนี้พี่นี่เยี่ยมหมัดออกแข้งโดนอีกจิ้มหมัดอีกเอาอุ้ยตีคืนของนภา ยอดวีระติดมาเอาคืนโต กองนภายอดวีระกองนภายอดนภายอดวีระ
เล่นเล่นนะ
ไอ้ยา
เล่นนะ
โอ้โห
เล่นนะ แดงอ่ะอ่า เล่นนะสมมติสมมติเล่นนะ ฮะ ประเด็นกรรมการฮะ อ่า หัวแดงอ่ะอ่า น้ำเงินจะหมดอ่ะหัวน้ำเงินจะหมดอ่ะ ฮะ เรียกว่ามันนั่นน่ะอ่า
กำลังยกสามอยู่เขายกละ แดงเยอะระยะได้กว่า
หัว หัวแดงจะหมดอ่ะเดี๋ยวเนี่ย เนี่ยอ่า น่ะน้ำเงินมาแว่มาแว่น้ำเงินอ่ะน่ะ
มันเฮงเฮงปั๊ม
อ่า
กรรมการนี่จะได้
สามเพลงเนี่ย กรรมการโอ้ย อ่า
ฟังเพลงอยู่กัน
ตายฮะเอ้ย อ่า ตายฮะ
มาอยู่ห่างเธอ นอนละเมอคิดถึงเธอไม่ว่า อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้มันละลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปรักกับเธอ น้องก็ถูกบังคับกลับมานอนละเมอเพ้อเสียคนจิตผวังนึกถึงความหลังรามรักเราดงรักกัน อยู่ที่แดนแคว้นแห่งเวียง
จะจากเวียงนามาถึงเมืองไทยที่หายหอ
ลัก
ที่คุณชมยกและทุกชั่วโมง จะตกเนียนงามทักเลิกช้า เพียงคุณคำวันทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ยอมให้เนื้อหอมกับวันทางจากนี้ไป ขอสิ่งใดจะยอมเธอ
ไอ้บักขามคอเดียวนะ
หากแต่เธอมาคิดถึงหมอนนอนเตียงที่คงอยู่ ลักที่จากหัวโต ของเปิดระน้องที่ไม่หวั่นไหว รักษารักน้องคอยรอ ที่ว่า วันทั้งวันคืนทั้งคืนที่ยอมให้เนื้อหอมยอดพระตาจากที่ไป ขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ
ขออนุญาตแอบก็
เราเหมานะครับทยอยเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับยังเปิดถึงสามหมื่นละเจอ ช่วยกันเอาหน่อย
วันนี้เอาสามมือยอดพอละเนาะ
ขอได้สามหมื่นก็ละคืนนี้ครับ
อาชีพครับผม
เอารอบต่อไปนะครับเหมามาจาก หัวคิวก็ห้าคิว
หัวคิว
หมดละหมดละ
หัวคิว คิว
แดงหมดละ
ห้าคิว ทีมงานห้าคิว ว่า
อันที่ไหนครับทีมงานห้าคิวครับผมสาธิตขออภัยตัวเนอร์
ห้าคิวนี่ก็ห้า
ห้าคิวตัวห้าคิว
ตามมาด้วยน้องกุ๊กไก่นะครับน้องกุ๊กไก่ครับประมาณสองรอบ
กุ๊กไก่
ปอเสื้อน่ะ บริเดนเป็นแดนเลน บนแห่งลุกนะบริเดนบริเดนหนึ่งรอบครับรถตู้ไอ้ตัวเล็กนะครับเนอะบนแม่ซุปครับประมาณห้า
ครับผม
ขอบคุณลูกค้าด้วยครับลูกค้าที่ให้ทุกคน
ขอบคุณคร
อืมคำนี้เต็มหัน้าเลย
บ
เขาเลิกแนะนำบทเพลงบทเพลงบทเพลง
กีบ
ครับ
กีบ
วันนี้เราจะให้สี่บทเพลงเช่นเคย ครับเปิดหัวก็ด้วยบทเพลง ปอยหลวง หลวงพ่อคูณ แต่แถวใต้ และบทเพลง
กีบ
ผู้หน้าผาเจ
ครับผมอ่ะมีผลงานเพลงช่วงนี้จะให้เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เอาบทหลวงสักหน่อย
โคครับผม
เดี๋ยว
ปอหลงปอหลง
มัน มันแข็งแข็งบัมมันนั่นอันนี้มันแข็งกว่าเนาะ
เอาช่วยกันหิวเลยนะ จะบอกป้องลงอันวังสาแก ฉันเจ้าลุงแดงติดเจ้าอาวา สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาบานิมนต์หัววัดโพทำบุญประจำปี เรานักหนาหกกาสนุกโอนกันติดดี แต่ทำยังตีตี เปิดกันนี้เต้